สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะนี่ก็คือ เจดีย์นะคะ มหาเจดีย์ที่อยู่ในวัด บูรพารามพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมหาเจดีย์ที่ รวบรวมนะคะสิ่งสำคัญเดี๋ยวมีอะไรนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าภายในนี้นะคะได้รวบรวมสิ่งสำคัญอันใดไว้บ้างอย่างไรนะคะ ด้านในของเจดีย์นี้นะคะได้ เก็บรวบรวมพระบรมอัฐินะคะพระ อัฐิของพระมหาสาวกและก็พระสาวกพระอรหันต์ต่างๆตลอดจนถึงอัฐิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะในจังหวัดต่างๆที่มีความเชื่อถือในศีลจริยวัตรนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังตลอดจนถึง เป็นสาย ที่เป็นพระนักปฏิบัตินะคะได้มาเก็บรวบรวมนะคะเอาไว้ในมหาเจดีย์แห่งวัดบูรพารามพระอารามหลวงของจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยว มีพระอธิธาตุอันใดบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รูปเหมือนนี้นะคะก็จะเป็นรูปเหมือนขององค์หลวงปู่มั่นนะคะปุริทัตโต นะคะแล้วก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็พระสาวกนะคะแล้วก็เหล่าพระอรหันต์ต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นล็อตๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นอัฐินะคะเป็นอัฐิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่ได้อัญเชิญมาเกือบทุกที่ของพื้นที่นะคะของจังหวัดต่างๆนะคะก็บาง อย่างก็จะเป็นพระเกศานะคะบางอย่างก็จะเป็น กระดูกนะคะเท่าอัฐินะคะไม่ว่าแต่จะเป็นของ หลวงปู่จันทร์กุสโลหลวงปู่พวงหลวงปู่สมชาย หลวงปู่บุญมีจังหวัดเชียงใหม่หลวงปู่สุภาจังหวัดภูเก็ตอายุ107ปีหลวงปู่เทศเทศรังสีพระราชพุทธิรังสีปัตตานีนะคะหลวงปู่คร่ำยโสธโรใจจังหวัดระยองนะคะยโสธโรจังหวัดระยองสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะคะเห็นไหมหลวงปู่คูณหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ขาวอนาลโยนะคะแล้วก็จะเป็นอธิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะก็อยู่ทางนี้ด้วยนะคะ โอ้เยอะมากเลยขนาดแค่เพียงเท่านี้ก็มากมายมหาศาลแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะคะก็จะเป็นตรงนี้อีกนะคะก็จะเป็น ของกระดูกของ พระอาจารย์ ต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นองค์หลวงปู่ขาวนะคะอนาลโยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งทางอีกฝั่งข้างหนึ่งนะคะ ที่เป็นเทียบซ้ายขวาเลยเนาะท่านผู้ชมจะได้เห็นกันนะคะนี่ ค่ะก็จะใครจะมี อัฐิขององค์หลวงปู่องค์ใดๆนะคะ ก็จะเห็นความสำคัญก็จะนำมาให้ ไว้นะคะให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะบูชา แล้วก็เป็นที่รวบรวมเอาไว้ด้วยนะคะ เวลาผู้คนได้มากราบไหว้บูชาก็จะได้เหมือนลักษณะได้มากราบไหว้อยู่ในที่ที่เดียวเลยนะคะ อันนี้ หลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนเห็นไหมคะเป็นเกศาขององค์หลวงตานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่แหวน หลวง ปู่ดุลนะคะ ต่างๆก็จะเป็นหลวงปู่เปลี่ยนโอภาโสหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะคะ ก็จะเป็นรูปเหมือนด้วยนะคะ จะเป็นอธิธาตุเกศาธาตุด้วยนะคะ ก็จะบรรจุเอาไว้ นะคะ ต่างๆที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้มามากมายเหลือเกินนะคะ ส่วนทางนี้นะคะท่านผู้ชมด้านนี้ก็จะเป็น พระมหาสาวกนะคะ พระอรหันต์ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น หลวงปู่ฤทธิ์รัตโชโตนะคะ หลวงปู่ดุลอตุโล หลวงปู่คูณต่างๆนะคะ แล้วก็พระอรหันตธาตุ ที่ได้เก็บรวบรวมเอาไว้นะคะ ที่ได้มาจากในแต่ละที่ก็จะได้นำมาไว้ในสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้จะมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ นี่ก็จะมี หลวงปู่สามอกินจโน โลหิตธาตุหลวงปู่สามนะคะ อันนี้เห็นไหมเป็นขนาดเลือดขององค์หลวงปู่สามยังกลายเป็นพระธาตุเลยนะคะ หลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่ทาจารุธรรมโม หลวงปู่ฟั่นอาจารโร นะคะ หลวงปู่ลากเขมปัตโต หลวงปู่ผาง หลวงปู่ชา หลวงปู่สวัย หลวงปู่พวนนะคะ หลวงปู่อ่อนยานสิริ หลวงปู่แหวน หลวงปู่พุธ หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่อ่อน หลวงปู่บุญมา หลวงปู่สมชาย หลวงปู่กิม หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่อ้ำ หลวงปู่นินนะคะ ก็จะเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในหลวงปู่คำผิว หลวงปู่กี หลวงปู่ตื้อ นะคะ หลวงปู่น้อยนะคะ ต่างๆ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอัฐิ อันนี้เป็นอัฐิของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็จะมีแต่คนเข้ามากราบไหว้บูชาเนาะ หลวงปู่คำ หลวงปู่จันทา หลวงปู่เปลี่ยน หลวงปู่จันศรี แม่ชีแก้วนะคะ เสียงลามนี้ของแม่ชีแก้วนี้ด้วยนะคะ หลวงปู่คง หลวงปู่บุญมี หลวงปู่เพ่ง หลวงปู่ชม หลวงปู่พิมพ์ หลวงปู่ทองพูนนะคะ ท่านผู้ชม นี่ก็คือ พระ อธิธาตุหรืออธิธาตุของ ผู้บุคคลผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าทุกท่านได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อนุโมทนาสาธุการนะคะ สามารถที่จะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้ที่วัดบูรพารามพระอารามหลวงนะคะ อยู่ในเมืองสุรินทร์เลยนะคะ ท่านผู้ชม นะก็จะเป็นหลวงปู่นี่นะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะมีชื่อต่างๆนะคะมากมายนะคะ แล้วก็ มีพระศิวลีด้วยนะคะ เห็นไหม ผู้คนมา นำมาใครๆก็ตามที่เป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นใครๆก็ตามนะ เขาก็ไม่อยากเก็บเอาไว้ที่บ้านเนาะเพราะว่าอยากให้เป็นสมบัติของสาธารณชนที่มีคนมากราบมาไหว้มาบูชา มาสักการะนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้ในสถานที่นี้นะคะ น่าจะมีแห่งเดียวที่สามารถเก็บ อัฐิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เยอะมากนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะท่านผู้ชม แต่ละชื่อนะคะ นี่คือ มหาเจดีย์หรือเจดีย์หลวงปู่ดุลเจดีย์ วัดบูรพารามนะคะ เป็นเจดีย์วัดบูรพารามพระอารามหลวงนะคะที่ได้ เป็นพื้นที่ในการเก็บพระบรมสารีริกธาตุและก็พระ สาวกธาตุและก็พระแล้วก็อัฐิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกายที่มีความเชื่อว่าเป็นผู้ที่ มีศีลจริยวัตรที่งดงามนะคะแล้วก็มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส แล้วก็มีคุณธรรมระดับสูงนะคะแล้วก็อุทิศตนในพระพุทธศาสนาก็คือบวชเป็นสมณะจนถึงวาระสุดท้ายนะคะได้สิ้นชีพไปนะคะ ท่านก็ได้นำ อัฐิธาตุต่างๆมาไว้ให้ชาวพุทธนะคะได้สักการะบูชาถือว่าเป็นมหาเจดีย์ที่เป็นสิริมงคลอย่างมากนะคะมาที่เดียวแล้วสามารถ กราบได้ทุกรูปทุกองค์ในแผ่นดินสยามแห่งนี้ถือว่า ไม่เสียเวลาในการมานะคะเป็นบุญกุศลอย่างมากทีเดียวนะคะ